มาครับ เดี๋ยววันนี้จะพาลูกมาพากย์เสียงนะครับ เบียร์รถยก
เบียร์รถยก
วันนี้กำลังจะไปซื้อรถ
วันนี้เราจะไปซื้อรถ
ที่ไหน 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 กรุงเทพ
กรุงเทพ
อ้าว ได้รถแล้ว
ได้ ได้ ได้
สวยไหม รถสวยไหม เอาดีๆ รถสวยไหม รถสวยไหม
สวย
สวยพร้อมใช้ค่ะ
พร้อมใช้ค่ะ
รถเป็นเกียร์ออโต้
รถเป็นเกียร์ออโต้
เบียร์ซื้อรถ
เบียร์ซื้อรถ
รับซื้อรถทุกรุ่น
รับซื้อรถทุกรุ่น
ทุกสภาพ
ทุกสภาพ
รถเก่า
รถเก่า
รถใหม่
รถใหม่
รับซื้อหมด รับซื้อรถทั่วประเทศนะครับ รอบนี้แฟนผมอยากพากย์มั่ง
อ้าว อันนี้นะคะขั้นตอนต่อไปนะคะ แล้วก็ร้อยเชือกมัดล้อ งัดงัดงัด แล้วก็
ไม่ใช่ ให้รับซื้อรถสภาพไหนมั่ง
เอ้า ก็ซื้อรถมือสองไง ก็เห็นกันอยู่เนี่ย ก็ผูกเชือกอะ งัดงัดงัด แล้วก็ผูกผูกผูก แล้วก็ร้อยเชือก
จะฟังเข้าใจกันไหมครับเนี่ย พี่ๆ ท่านใดฟังเข้าใจ คอมเมนต์เลข 1 มาหน่อยครับ เบียร์ซื้อรถ
เบียร์รถยก